หางด้วนไปเลย อุ้ย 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 สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่น้องนานา FC ทุกท่านครับผม ครับ วันนี้ผมจะพามากู้เบ็ดนะครับ นู่น เมื่อวานผมเกี่ยวไว้ห้าตานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะหมานหรือเปล่า ก็เมื่อวานนะครับ ขึ้นมาหาเหยื่อแต่หาไม่ได้ ไม่มีปลาเข้ารอบเลย ไป นี่ไปดูกัน เมื่อวานผมเกี่ยวปลานิลไว้นะครับ นี่ครับปลานิล นู่นครับ มีติดอยู่หนึ่งตัวนะครับ โอ้ย อันนี้โดนกัดหาง หางด้วนไปเลย อุ้ย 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 โอ้ย ดูเว้ย โอ้โห โอ้โห มา เดี๋ยวมาดูตัวหลัง โอ้โห เหลืออยู่ครึ่ง นี่ครับผม เหลือไว้ครึ่งนะครับ ยังไม่ตายด้วย ตัวยังใหญ่เลย โอ้โห นี่ครับผม <laughs> หมานๆ ครับ